อัสสลามุอะลัยกุมสลามค่ะทุกคนวันนี้แม่ค้าได้ปลากระเบนมาหนึ่งตัวนะทุกคนตัวนี้ก็เจ็ดกิโลกว่าๆนะทุกคนนะเอ่อช่วงนี้มันไม่ใช่ฤดูกาลของมันทุกคนราคามันจะตึงหน่อยนะแต่ปกติอะถ้าไปเป็นช่วงฤดูกาลของมันก็ราคาไม่แพงมากนะทุกคนแต่เนี้ยแม่ค้าได้มาตัวหนึ่งแล้วก็มาทำชิ้นทุกคนทำชิ้นขายทุกคนปลากระเบนตับของมันทุกคนเห็นไหมตับของมันอะที่แพลตๆออกมานั่นอะตับของมันกินอร่อยมากทุกคนตับนิ่มมากเวลาผัดอะบางถ้าเป็นแม่ค้าเองแม่ค้าจะไม่เอามาผัดกับเนื้อมันนะเพราะว่าถ้าผัดกับเนื้อมันกลัวมันจะเละจะผัดแยกแต่บางคนก็ผัดรวมกันเลยแล้วแต่คนจะทำกินนะทุกคนแล้วก็กระดูกของมันเนี่ยนิ่มมากนะทุกคนกินได้หมดเลยทั้งส่วนทั้งตัวเลยส่วนตรงไหนก็กินได้เพราะกระดูกของมันนะนิ่มแล้วตัวนี้มาเป็นๆยังไม่ได้ใส่น้ำแข็งเลยนะเป็นปลาเราเบ็ดของทะเลเกาะยอทุกคนมันจะกินอร่อยมากแต่ว่าช่วงนี้ไม่ใช่ฤดูกาลของมันก็มันก็จะไม่ค่อยได้เท่าไหร่นานๆครั้งได้ทีหนึ่งถ้าใครสนใจนะทุกคนไม่ต้องสั่งนะเพราะแม่ค้าไม่มีจะให้ขายนะทุกคนนานๆทีก็ลูกค้ามายืนคออยู่ถ้าเป็นปลาตัวนี้นะทุกคนนะเป็นปลากระเบนเนี่ยแต่ถ้าเป็นช่วงฤดูของมันก็สั่งได้